นะคะอันนี้ขนมครกโบราณนะคะ ไส้สมุนไพร รัวๆค่ะรัวๆมาแล้ว อันนี้120เอาเลือกเอาลูกเขาบอกว่าเลือกเอาลูกเปรี้ยวๆเอาตรงนี้ให้หน่อยค่ะ เอาเนี่ยตรงนี้ ก็ได้ไหม
ได้ครับ
เอาพอกิน อันสมุนไพรหน้าสมุนไพรยังไม่สุก อันเปิดอันนี้สุกไป อันนี้สุกแล้ว อันนี้จะเป็นหน้าสมุนไพร หอม อันนี้หอมโทรศัพท์ข่อยห่อนเปียกซะละ <laughs> หอม เป็นอะไรนะขนมครกโบราณ ม่วนบ่ลุง
สุกครับผม
ม่วนอยู่ค่ะมีคนขายวะติ โอเคเอารวม
เอารวม
เอาไส้ข้าวโพดมีไส้อะไรบ้าง
ใส่ข้าวโพดต้นหอม
ข้าวโพดต้นหอม
กะทิล้วน
กะทิล้วน
แล้วก็ เผือกยังไม่สุก
เอารวม เดี๋ยวจะ โอเค ใส่แล้ว เท่าไหร่คะ
20 บาทครับ
หัวปีใส่ไก่นะหมกไก่ใส่หัวปีนะคะ เพื่อนๆพี่ละตีก็มีน้ำร้อนๆอยู่เลยค่ะเดี๋ยวชิมกันนะ แซ่บแซ่บแซ่บค่ะ มันเป็นข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียว ตะกี้ กินมาแล้ว กินมาแล้วขนมครกนะคะหิวค่ะพี่น้องหิวหิว จ้ำต้องบอก จ้ำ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 นะคะเหนียว จ้ำน้ำ แซ่บแซ่บค่ะ กินผู้เดียวคือเอาละ กินลงไป หมกละ20 บาท หมกละ20 บาทซื้อมา2 หมก สองหมกค่ะหมกละ20 บาท กินลงไป เพิ่นเฮ็ดนัวดี เจ้านี่ซื้อประจำค่ะ เรากิน หัวปีนะคะ มันจะช่วย บำรุงเลือด เลือดจางเลือดน้อยนะ ช่วยกับเปรี้ยวกับ ลำไส้ของเราด้วย อันนี้เมื่อวานซื้อมาเด้อ5 กิโล100 3 กิโล60เมื่อวานพี่ลาตีนั่งกินจนพุงแตกเลยเมื่อวานเนี่ย นะคะ มาเด้อมาเด้อกินข้าวข้าวเหนียวข้าวเหนียวฮ้อนฮ้อน มกค่ะฮ้อนฮ้อนค่ะมาค่ะมาค่ะนวลนวลนวล
Thank you for watching my video.
ขอบคุณค่ะ